สวัสดีจ้าปะอาจะพาไปเที่ยวโรงเกลือแดดร่มลมตกนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งค่ะโรงเกลือ แดดหมดแล้ว อากาศก็ครึ้มๆนะคะ เหลือแต่ความว่างเปล่ารถลาวิ่งน้อยมาก ตั้งแต่ปิดเมืองปิดด่านนะคะ โรงเกลือของเราก็เงียบเหงามาก จากที่เคยครึกครื้น ตอนนี้เงียบเหงา ไม่รู้จะไปไหน ไม่มีที่ไป เพราะด่านปิด กลางวันก็ไม่แตกต่างจากนี้เท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากก็จะมีแต่รถบรรทุกรถยนต์เท่านั้นที่วิ่งข้ามฝั่งไปปอยเปตนะคะ ส่วนด่านนี่ก็ยังปิดอยู่ค่ะ ไม่ให้คนไป นี่ค่ะ จะพาไปเที่ยวดูนะคะ เงียบเหงาค่ะ ด่านปิดแล้วค่ะ ปกติกลางวันเนี่ยจะเปิดให้รถผ่านนะคะ ห้างสตาร์พลาซ่าก็ปิดค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้นะคะ เราจะเดินนี่เราต้องแอบรถนะคะ รถวิ่งขวักไขว่มากเข้าออก นี่ลานจอดรถค่ะ นี่เป็นลานจอดรถนะคะ ค่าจอดรถวันละหนึ่งร้อยบาท หน้าด่าน ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็วันละยี่สิบบาท โรงแรมหน้าด่านตอนนี้ก็เงียบเหงาเลยค่ะ เพราะว่าด่านปิดค่ะ นักท่องเที่ยวไม่มา ฝั่งข้างในก็จะเป็นฝั่งคาสิโนนะคะ ฝั่งคาสิโนประเทศกัมพูชาค่ะ ปอยเปต พอด่านปิดทุกอย่างก็ปิดหมดนี่ค่ะ ลานจอดรถขวามือนี่ก็เงียบค่ะ อันนี้อ้อสงสัยจะปิดหกโมงนะคะ รถยนต์ยังวิ่งออกมาค่ะ ตอนเช้าก็น่าจะเปิดหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหรือเปล่านะคะเนี่ย ไม่ได้มานานแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ด่านปิดก็ตรงนี้ก็เงียบเหงามาโรงเกลือก็ปิด แต่ตอนนี้โรงเกลือเปิดแล้วนะคะ แต่ของก็ยังไม่เยอะค่ะ กลางวันก็ยังแดดร้อนมากเหมือนเดิม แต่ร้านรวงก็ยังไม่เปิดเยอะค่ะ ร้านค้าแถวนี้ก็ปิดกันหมดเลยนะคะ ปิดหมดเลย โรงแรมก็ปิด เพราะว่าไม่มีใครมาพักนะคะ ธุรกิจแย่ แย่หมดเลย โควิด จำกัน จำชื่อนี้กันไปจนตายโควิด ฉันเกิดในยุคโควิดระบาด เศรษฐกิจแย่ ค้าขายลำบากค่ะ ตอนนี้ อยู่แบบพอเพียงปลูกผักปลูกหญ้าปลูกพืช เลี้ยงปูเลี้ยงปลากิน อันนี้รถมาจากฝั่งปอยเปตนะคะ อันนี้คือหน้าด่านอรัญญประเทศ รถมาจากฝั่งโน้นเข้าไปฝั่งไทยค่ะ รถไปส่งสินค้าออกมารถเปล่าค่ะ แต่รถยนต์ส่วนบุคคลกับคนนี้ยังเข้าไม่ได้ค่ะต้องทำเรื่องเข้าเฉพาะราชการหรือกรณีฉุกเฉินนะคะ ปกติตรงนี้เป็นที่รถวิ่งแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตรวจหนังสือเดินทางเข้าประตูทางนี้ค่ะ แต่ว่าปิด มาปีกว่าแล้วค่ะ ปิดตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะสิ้นปีแล้ว ปีกว่าแล้วค่ะ เงียบมากแต่เมื่อก่อนตรงนี้นะคะ ตกเย็นมาของขายอาหารการกินร้านทอง ร้านยาร้านอะไรสารพัดนี่เปิด อันนี้รถไฟค่ะ สถานีรถไฟ เดี๋ยวจะพามาดูรถไฟเข้าอรัญมั้งคะเนี่ย นี่นะคะ รถไฟเที่ยวสุดท้าย มาเข้าสถานีอรัญญประเทศ นี่ค่ะ รถไฟกำลังมานะคะ นี่ค่ะ สถานีรถไฟอรัญญประเทศติดปอยเปตนะคะ อันนี้รถไฟกำลังจะมาแล้ว นี่ค่ะ เมื่อก่อนคนเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้เงียบเหงามาก นี่ค่ะ มาแล้ว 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 สุดปลายทางที่ด่าน คลองลึกนะคะ ถึงกระชัง ไม่ถึงกระชัง ปูนปูน มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อ่า จบท้ายด้วย ขบวนรถไฟนะคะ มาแล้วค่ะ สุดท้ายที่ด่านอรัญญประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ